ครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวเกษตรทุกท่านนะครับ วันนี้ผมช่องเกษตรซอฟสวนสวยนะครับ ผมก็จะ พาทุกท่านนะครับมาดู ที่ปลูกไปนะครับ ผักสลัดนะครับ ที่ผมปลูกไป ที่ทำให้คลิปให้ดูในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ไปย้อนกลับชมดูได้นะครับ ว่าก็จะมีการวิธีการเจาะรูนะครับ เจาะรูไอตัวท่อ พี วี ซี นะครับ แล้วก็ วิธีการปลูกนะครับ ครับทีนี้ก็จะมา อัปเดตให้ดูนะครับว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ดูที่ต้นกล้านะครับ ต้นกล้าต้นนี้ ต้นแรกนะครับก็จะ ตัวนี้มันก็จะนี่ครับ ล้มล้มล้มนะครับ สังเกตดูมันก็จะมีใบแห้งนะครับ นี่ใบมันจะแห้ง เพราะว่า ตอนผมรดน้ำแล้วมัน มันล้มนะครับ มันล้มทีนี้ใบมันก็เลยมาติดตรงนี้อย่างนี้ครับติดตรงท่อ พี วี ซี อย่างนี้นะครับ ทีนี้พอแดดช่วงเที่ยงมาปุ๊บ มันก็จะร้อนใช่ไหมครับ ทีนี้ใบมันก็จะแห้ง มันก็จะติดกับท่อ พี วี ซี มันก็จะแห้ง มันก็จะเฉา ใบมันก็จะตายแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้น การ รดน้ำถ้าทำเป็นน้ำหยดก็จะดีมากนะครับ ทีนี้ผม พอดีไม่มี ทุนในการซื้ออุปกรณ์ทำน้ำหยดนะครับ ถ้ามีทุนก็จะจะทำอยู่ครับ จะซื้อมาทำอยู่นะครับ ตัวนี้ก็ให้ดูไปก่อนนะครับว่าเออปัญหา การปลูกมันเป็นแบบไหนนะครับ ที่ผมทำขึ้นมานะครับ ตัวปลูกแบบใหม่นะครับที่คิดค้นมา ลองปลูกดูนะครับว่ามันจะโอเคไหมนะครับ ก็ดูครับตัวแรกนะครับก็จะประมาณนี้ก็ก็ไม่เสียหายเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีใบนี้ ที่แห้งไปนะครับ ที่ตายไปก็ไม่เป็นไรครับ ก็ยังแตกยอดมาใหม่ตัวนี้ครับ มีใบที่เหลืออยู่นะครับ แล้วก็รอดูกันไปนะครับ ต้นกล้านี้ที่ผมเพาะไว้พอดี ผมไม่ได้เอาออกแดด ช่วงมันขึ้นใบที่สองนะครับ เพราะว่าช่วงเราขึ้นมันขึ้นใบที่สองนี่ต้นกล้าขึ้นใบที่สองเราต้องเอาไปออกแดดบ้างนะครับ เพื่อให้ต้นมันแข็งแรงนะครับ ถ้าอยู่ในแต่ในร่มต้นมันจะอ่อนแอนะครับ พอผมเพิ่งเอามาออกแดดช่วงหลังๆครับต้นต้นมันยาวเลยครับ ลำต้นมันจะยาวครับ ถ้าอยู่ในร่ม ครับ เดี๋ยวจะไปดูพาไปดูต้นที่สองนะครับ ต้นที่สองครับนี่ครับ ต้นนี้ก็ไม่รู้ว่าจะรอดไหมนะครับ นี่ครับ ไม่รู้ว่าจะรอดไหมนะครับ ก็แห้งๆน่าจะรอดนะครับ เพราะว่ามันมีใบแตกใหม่ขึ้นมาอีกใบดึงนี้ครับ น่าจะรอดอยู่ เพราะตัวนี้ก็ใบนี้ติดไปกับตัวท่อ พี วี ซี เลยนะครับ ผมมาดูทีหลัง มาลดตอน มาลดน้ำตอนเที่ยงเห็นพอดี ก็ได้ดึงออกทัน ตอนแรกนึกว่าจะตายแล้ว พอมาดูวันที่สองมาก็โอเค ใบงอกขึ้นมาใหม่นะครับ นะครับ ทีนี้มาดูต้นที่สามนะครับ ต้นที่สามนี้ก็ยังโอเคอยู่ครับ ยังไม่เท่าไหร่ ตอนนี้น่าจะรอดร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้นที่สามนะครับ มาดูต้นที่สี่ครับ ต้นที่สี่นี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะรอดไหม น่าจะดูแล้วสภาพน่าจะไม่น่ารอดนะครับ ตัวนี้ น่าจะได้ปลูกใหม่นะครับ เพราะว่าดูแล้วไม่น่ารอด ถ้ารอดนี่ก็สุดยอดมากนะครับนี่ ตัวลำต้นนี้ก็แห้งไปแล้วนะครับนี่ ลำต้นนี้ก็แห้งไปแล้ว ถ้าดึงก็ขาดปุ๊บเลยนะครับ แต่มันมีใบเล็กๆที่งอกขึ้นมาอยู่นะครับ มียอดเล็กๆงอกขึ้นมาอยู่ แต่เดี๋ยวรอดูไปก่อนครับ สัก สักสามสี่วัน ถ้าไม่รอดก็ปลูกใหม่นะครับ นี่ก็มาดูต้นที่สี่ครับ ต้นสุดท้ายนะครับ ต้นนี้ก็โอเคครับ รอด น่าจะรอดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ครับ โอเคนะครับ ก็มาอัปเดตให้ดูนะครับ อืม นะครับ ว่าการปลูกเป็นยังไงครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปทำอะไรให้ดูนั้น <coughs> ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะครับ จะไม่ได้พลาดการอัปเดตของช่องของผมนะครับ เกษตรซอฟต์สวนสวยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปถัดไปคลิปอะไรดีๆเกี่ยวกับเกษตรนะครับ ก็จะเอามาอัปเดตให้ทุกท่านได้ดูนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ